สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แคนดี้ รากแก่น เล่านาทีเจอวิญญาณแตงโมนิดา พร้อมเผยคำพูด เรียกว่าเป็นสายมูตัวแม่สำหรับแคนดี้ รากแก่น ที่เชื่อเรื่องพญานาคมาก จนเกิดคลิปไวรัลดังกล่าว คล้ายถูกพญานาคประทับกลางไลฟ์สด และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ล่าสุดในรายการคนดังนั่งเคลียร์ แคนดี้ได้เปิดใจว่าหนูขออนุญาตพูดถึง ช่วงที่น้องแตงโมเสียชีวิต ช่วงนั้นหนูอินเรื่องแตงโมมากๆค่ะ อินจนไม่หลับไม่นอน เหมือนกับคนที่ไม่ได้รับการสูญเสีย ทีนี้พออวินไทย ออกจากห้องพระเสร็จ เดินออกมามองหน้าหนู ถามว่าเหนื่อยไหม หนูบอกว่าไม่เหนื่อย เขาก็เลยถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องแบกชีวิตคนตายไว้สองคน ไปล่ะ นั่นสิคะ ก็เลยพูดกับเพื่อนๆเล่นๆว่า แตงโม พ่อ แล้วก็คือเรื่องจริง ก็คือหนูแบกสองคนนี้ไว้จริงๆ เพราะหนูไม่ปล่อยเขาไปเลย หนูตามไปถึงท่าน้ำ เพื่อพยายามสื่อสารกับแตงโม หนูอินมาก แล้วอาจารย์ก็เริ่มทำพิธีบางอย่าง บางสิ่งในบ้าน แล้วหนูก็นั่งกับเพื่อนที่บ้าน อยู่ดีๆ หนูก็รู้สึกนั่งสั้นๆ แล้วมีคนมาบอกว่าปล่อยเลย แล้วหนูก็ปล่อย หนูก็นั่งร้องไห้หนักมาก ภาพที่หนูเห็นนิมิตที่หนูไปแล้ว เหมือนคนเป็นบ้าเนอะ แต่คือเรื่องจริงนะ หนูเห็นหมอกสีขาวกับผู้หญิงชุดขาว คลุมชุดขาวยาวสวยมาเลย แตงโมคนที่หนูพยายามติดต่อเขา สื่อสารเขาเลยตลอด พยายามจะเจอเขาให้ได้ ไม่ได้เปิดปากพูด แต่สื่อสารด้วยจิต แตงโมยิ้มให้หนูสวยมาก และหนูก็พูดกับเขาว่า แตงโมไม่ว่าจะผลออกมาจะเป็นอย่างไร แตงโมจะสวยงามในใจของพวกเราเสมอ แต่แตงโมรับรู้ว่านี่คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นแตงโมจะสวยงามในใจเราเสมอ แล้วน้องก็เลื่อนตัวเองมากับหนูแล้วพูดว่าขอบคุณ หนูกับแตงโมไม่สนิทกัน แต่เพราะหนูพยายามสื่อสารกับแตงโม แต่นี่คือสิ่งที่หนูสัมผัสได้ทั้งหมด แต่ในโลกความเป็นจริงที่อยู่ตรงนี้ หนูร้องไห้สุดๆ แล้วหนูก็จับมือกับพี่สาแล้วพูดว่าขอบคุณ พี่สาเล่าให้ฟัง แล้วเท้าหนูก็เหมือนคนตาย หนาวมากจนต้องห่มผ้า และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะ เรื่องที่หนูลุกขึ้นมาลำ จริงๆเหตุการณ์แบบนี้ ประทับทรงหรือมีความรู้สึกแบบนี้หนูเกิดขึ้นมานานแล้ว มีมานานแล้ว แต่หนูไม่ได้รับและพยายามดันหนูไม่เข้าใจ หนูไม่เอานะ เพราะกลัวคนหาว่าสติเพี้ยน แต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับหนูนานแล้ว แต่หนูไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ทำไมถึงรู้สึกสั่นๆ หนูก็พยายามเดินออกจากงาน แล้วก็มีโซเชียล บังเอิญออกมาวันนั้น หนูไลฟ์สดให้ลูกค้ามาอุดหนุน อนุโมทนา วันที่ฝนตก หนูยืนอยู่ อยู่ๆ ก็ลงไปลำ ไปเลื้อยอะไรเกินต้านเลย มันเกิดขึ้นเอง ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่หนูรู้ตัวเอง แต่หนูก็ปลอบไปว่าจบที่บ้านเรา แต่มีคนตัดไปโพสต์ เรื่องนี้เป็นเรื่องเชื้อสายพญานาค ถ้าความเชื่อหนูหนูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ